เอาอยู่บ่น้อที่นี่
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว ใส่เสื้อมาแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเทิงๆ กัน ใส่เสื้อกันดินแล้ว สวัสดีครับผม พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาหาหว่านแหกันครับ มากับทีมงานคือเก่าแล้วครับ นู่น พรานมิตร พรานมิตรกับพี่ไอ้ศักดิ์กำลังกางดางอยู่ครับ เดี๋ยวกัดดางทางนี้ ก็สิหื้อยอด หื้อยอดทางนี้แหละครับ นี่ ยอดนี่ไต่คุ้ง คุ้งกอไผ่นี่เนาะ เฮ็ดยอกันไว้ประมาณเดือนกว่าๆ แล้วครับ ก็เดี๋ยวจะหื้อใหม่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าผลงานมื้อนี้จะเป็นจั่งใด ติดตามกันไปครับ นี่ก็หื้อใกล้เสร็จกันแล้วเนาะ เหลืออีกสองสามกิ่งนะครับ พี่อ้ายลากไปอยู่ เบิ่งวัง โอ้ ไปมีปลาบ่อนหลายอยู่เด้ นะ ปลาหน่อย ปลาหน่อยโดดนำหน้าดางครับ พวกปลาขาว ปลาคุยลามเนาะ จั่งใดก็ได้ปิ้งได้ก้อยกันแท้ละมื้อนี้ ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเตรียมกันแล้วครับ อ่ะ เสร็จแล้วที่นี่พี่น้อง นี่พี่อ้ายสักขึ้นแหเรียบร้อยแล้ว เบิ่ง เอาปลาขาวก่อนเพิ่นว่า หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเนาะ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน
เดี๋ยวปลาเข็งตกกินหรอ
เดี๋ยวผมจะหาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง หว่านที่แรก โอ้ นี่ครับ โอ้ย หวานมากเหมือนกันเนาะ ปลาขาว ปลาขาวปลาอีไทยครับนี่ ถือว่าหมานอยู่ครับนี่ เบิ่ง หว่านห่าวเมื่อกี้
เน่าว่าแต่ขาวโพด
พี่อ้ายสักว่าไอ้ซุ่นปลาแล้ว กับพรานมิตร
ครับ ว่าเดี๋ยวบัวกันไม่ได้ไปเลย
ว่าซุ่นปลาแล้ว เดี๋ยวเบิ่งเนาะว่าปลาอีหยัง
โอ้ย นี่ต่อไปนี่
ก็เอาต่อพี่น้อง
นี่พรานมิตรเอาขึ้นแล้ว โอ้ ตัวกำลังงามเนาะ นี่แหละครับผม สุดยอดเลย เดี๋ยวเอาไปใส่ ใส่ของ ใส่กระสังเนาะ กระสังขางเขา แต่ยกขึ้นมาเนี่ย นี่โอ้
ผลงานเฮา
ก็ถือว่า ได้หลายอยู่ปลาขาวเนี่ยปลาคอเนี่ยเนาะปลาร่วมครับ หวานไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้เป็น
ขนาดไปโค่นหน่อย
โอ้นี่หอย หลายเติบหอย พวกหอยจูบ หอยหน้า งุ่มหากันไปเรื่อยๆอยู่ครับ โอ้นี่เปียสากเอามาอีกแล้วครับนี่เครื่องเลยครับตัวนี้โอ้
ไอ้เลย
งามงามเติบครับนี่
ตัวแก๊สคิวนี่เหรอ
พอได้ต้มได้แกงแล้วล่ะ
โอ้ยแห้งอยากโซ่
<laughs>
แห้งอยากวาด
เห็นบ่
โอ้ยไว้หน่อย
สะสมแต้มไปครับ นี่ หยอดไว้มีหยอดยัง
บ่มีจักหยอด
ผ่านมีดว่าสุนไปไงครับ มุดเบิ่งหันมุดใหญ่มุดน้อยเลย
ถ้ามีเจ้าก็มาโชว์เด้อ
งี้นางี้ตาคักเลยครับนี่ ป่ายังเนาะ เอาอยู่บ่เนาะที่นี่
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เออตั้งเสือขึ้นมาจะโชว์ก่อน
ใส่เสือมาแล้วครับเดี๋ยวมาเบิงเทิงๆกัน ใส่เสือกันดินแล้ว
ดี
นี่ครับโอ้ เครื่องอยู่โอ้ บอกเขาใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่เตรียมใส่แล้วครับ โอ้โห
นี่ละตัวโดดด่าง
บุ้ย
น้องมีเนาะ บ่หักเงี้ย
นี่ พี่น้องเอ้ย
ระวังเด้อนี่ ฮะ
เดี๋ยวไปรวบรวมเบิ่งเนาะที่หลัง
มี ระวังเงียงนะมึง
เดี๋ยวไปเทตอนเทอยู่บ้านแล้วครับจะให้เบิ่งผลงานรวมๆนี่ก็สุดยอดแล้วจ้าๆเลยครับนี่ หมานๆครับมื้อนี้
บ่ได้พา
นี่ครับ ช่วงเที่ยงเนาะเที่ยงกว่าๆก็ปิ้งปลากินข้าวกันครับ ปิ้งปลาหอมๆเลยสองไม้หีบ สุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะหาออกกินข้าวกัน ไปกินข้าวแล้วจะกัจจุวานต่อครับ
กูออกเพื่อนมาอยู่อันบ้านเรียน พ่อเขาใส่กินตัวไปให้กินเขาปลาก่อนเสร็จ พ่อเขามามันตะเวนออกบ้านละ ของเพื่อนงูสูง
กินข้าวปลานี่ล่ะมันแซ่บ
นั่งฟัง
สองไม้หีบ โอ้ยหอมคัก
หาตัดเดือดไว้ผมเลยเราก็ไปหลายเจ้าบองเนาะ
กินอยู่ไอ้ ข้างห้องหน้าเฮาไต่ห่มใหม่เลยแหละครับ ไต่ห่มใหม่นี่มาพี่ใหญ่มา พี่ใหญ่ยังสางแหอยู่หุ่น นี่โอ้ยเกี่ยวปลาแดกเนาะ พี่น้องเอ้ยเกี่ยวปลาแดกข้างห้อง
ให้มันกินกัน
แนวแสบเลยแหละของแสบ ผักกับพร้อมเด้ ผัก เตรียมมาพร้อมเลยล่ะครับ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
หลายตัวอยู่เลย
เออ จบยาก
แต่รอบบ้าน มา เขา เขา
ไปละ มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ มา ปิ้งปลา ว้ายปิ้งปลาขาวครับ
ไปกินข้าวมาหั่นบ่ฮู้เว้ยว่าเจ้าอยู่นี่
บ้านแหกันอยู่นี่
หมานบ่
โอ้ยปลาขาว ปิ้งกินกันนี่
แซ่บ เห็นว่า
ว่าล่ะเสียงรถไถเงียบไปกินข้าวบ่วะ นี่ครับสำหรับผลงานมื้อนี้เนาะ สรุปการหว่านแหเฮา นี่ ก็ได้ไอ้
นี่มิดมันก็มิด
พ่อต้มพ่อแกงกันนี่ โอ้ตัวใหญ่ๆนี่ก็ สวยเลยครับนี่ พวกปลาขาวปลาอีไทยก็หลายครับ นี่หาอยู่หากิน อันนี้ก็เป็น บักหอยครับของบักหอย หอยไอ้หน้าหอยจูบเนี่ยเนาะ ถือว่ามันหมานครับมื้อนี้
ให้เปิดเพลงบักโอ้
ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่รับชมก็จะขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับผม สวัสดีครับ
แม่ตายสั่ง